วัสดีค่ะทุกท่านรายงานสดจากโครงการโสมศิริการ์เด้นนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาชมบรรยากาศโซน D นะคะที่เราประกาศขายนะคะ แปลงที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะคือแปลง D1 และแปลง D2 นะคะ แปลงละ 320 ตารางวานะคะ แปลง D1 ราคาตารางวาละ 3,700 บาทนะคะ แปลง D2 ราคาตารางวาละ 3,800 บาทนะคะโฉนดพร้อมโอนนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ กรณีผ่อนนะคะ จองแปลงละ 100,000 บาทนะคะ จองพร้อมทำสัญญานะคะ 10% ขึ้นไปนะคะ สนใจติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร 099-221-6289 นะคะ ที่ดินอยู่ที่โครงการโสมศิริการ์เด้นนะคะ บึงคอไหลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะคะ แต่ละแปลงนะคะเนื้อที่ 320 ตารางวานะคะ พื้นที่เคลียร์ริ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมาะสำหรับปลูกบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดูร่มรื่นมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ นัดชมที่ดินได้เลยนะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ เนี่ยค่ะ ราคาถือว่าไม่แพงมากค่ะ แปลงนี้นะคะ ราคาตารางวาละ 3,700 บาท และแปลงโน้นนะคะ ราคาตารางวาละ 3,800 บาทค่ะ หากจะซื้อทั้งสองแปลงรวมกันก็เนื้อที่ 640 ตารางวาค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ สภาพแวดล้อมนะคะ ยังดูร่มรื่นสวยงามนะคะ อากาศบริสุทธิ์ค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศภายในแปลงที่ดินนะคะ อยู่ใกล้กับไทยน้ำทิพย์นะคะ ใกล้นีโอนะคะ จากเส้นเลียบคลอง 13 นะคะ เข้าซอยมานะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ เนี่ยค่ะ จากปากซอยนะคะห่างจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ สนใจนัดชมที่ดินได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ หากชื่นชอบที่ดินแปลงนี้ อยากจะครอบครองเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 099-221-6289 ค่ะ สวัสดีค่ะ